ดาราสาวชื่อดังตอบแบบนี้หลังถูกเชียร์งานคู่กับหนุ่มสุดฮอตตอนนี้ หรือจะมีลุ้น ลูกหนึ่งก็มีสิทธิ์ดาราสาวลูกเล็ก ตอบแบบนี้หลังถูกเชียร์งานคู่กับหนุ่มสุดฮอต ดาราสาวลูกเล็กขึ้นแท่น ซี อี โอ เองแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตไบร์ท วัชรวิทย์ที่ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมามีงานเปิดตัวค่ายราวเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์ท่ามกลางคนบันเทิงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ไปร่วมงานแสดงความยินดีล้นหลาม เช่นเดียวกับคุณแม่ลูกอ่อน แอร์-ภัณฑิลา ที่ล่าสุดสาวแอร์ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มไบร์ทลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความแสดงความยินดีกับหนุ่มไบร์ทบอกว่าโอ้ยดีใจด้วยมากๆ ดีใจด้วยเสมอนะ ใครเพลงไบร์ทสนใจทำซิงเกิลแม่ลูกอ่อนบอกนะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างขอบคุณคุณแม่แอร์ที่เอ็นดูหนุ่มไบร์ทและทั้งเชียร์ทั้งรุ้นให้ทั้งคู่มีงานร่วมกัน แม่แอร์ก็ดีใจบอกว่าได้เลยค่ะ งานนี้ก็มีลุ้นแล้วค่ะ รอติดตามกันได้เลย